สวัสดีค่ะทุกคน Fernaeng นะคะ วันนี้เปิดคลิปดึกนิดนึง ก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะคะ จะ3 ทุ่มนะ ที่เฟิร์นมาเปิดคลิปดึกแบบนี้นะคะ ก็คือเฟิร์นกำลังจะไปออกกำลังกาย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะมาทำคลิปนะคะ ในช่วงออกกำลังกายเนี่ยว่าเฟิร์นทำอะไรบ้างนะ กินอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่เคยทำคลิปแนวนี้เลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เฟิร์นค่อนข้างที่จะออกกำลังกายแบบหนักมากนะคะ เพราะว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมานั้นเฟิร์นค่อนข้างกินเยอะนะคะ แล้วก็แบบไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่นะคะเลยทำให้แบบน้ำหนักขึ้นมานะคะ ก็เลยจะมาพาทุกคนนะคะ ไปดูกันนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยเฟิร์นกลับมาลดน้ำหนักแบบจริงจังแล้วนะคะ เฟิร์นทำอะไรบ้างแล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูนะคะ เป็นเวลา 7 วันนะคะ จริงๆในทุกวันเฟิร์นจะไปฟิตเนสนะคะ ประมาณช่วง3 ทุ่มนะคะ ถึง4 ทุ่มนะคะ เล่นวันละ1 ชั่วโมงนะคะ จริงวันนี้ตั้งใจจะถ่ายตั้งแต่ตอนกลางวันเลย แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยยุ่งมากก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายอะไรไว้ แต่ว่าถ่ายเป็นกับข้าวที่กินไว้อยู่นะคะ ก็คือตอนกลางวันกินเป็นผัดคะน้ากุ้งอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็จะมาแนะนำตัวนี้ที่กินอยู่ทุกคน ตัวนี้เป็นของ BRN นะคะ เป็นอาหารเสริมนะทุกคน ไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะ เพราะว่าเฟิร์นอะไม่กินยาลดน้ำหนักอยู่แล้วนะคะ คือถ้าใครที่ลดน้ำหนักมาด้วยตัวเองเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าการลดน้ำหนักอะคือมันแบบต้องใช้ความอดทนแล้วก็ยากมาก เพราะฉะนั้นอะคือเขาจะแบบ anti แบบพวกยาลดน้ำหนักเลยนะคะ แล้วก็จะไม่กินเลยนะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะคะ ที่เฟิร์นได้กินไปประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันดีก็เลยเอามาพูดในคลิปนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมที่ช่วยแบบเร่งการเผาผลาญนะคะ ลดไขมันนะคะ แล้วก็คุมหิวนะ ก็ปกติอะรอบที่แล้วที่เฟิร์นลดน้ำหนักอะเฟิร์นจะกินแบบมื้อหนึ่งใช่ปะคือพอเฟิร์นกลับมากินปกติการจะกลับไปกินมื้อหนึ่งมันยากมากนะ แต่ว่าพอกินตัวเนี้ยมันก็โอเคอยู่นะคะ เฟิร์นก็จะกินมื้อหนึ่งนะคะ เป็นหลักหรือถ้าบางวันหิวก็2มื้อหรือว่าตอนเย็นอาจจะกินอะไรแบบนิดนึงนะคะ อะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้นะคะจริงๆกินได้2เวลานะคะ ก็คือก่อนอาหารเช้านะคะ แล้วก็ก่อนออกกำลังกายนะคะ แต่เฟิร์นรู้สึกว่ากินก่อนอาหารเช้าน่าจะดี เพราะว่ามันจะได้แบบว่าช่วยเผาผลาญอะไรตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ก็นั่นแหละนะคะเฟิร์นก็จะกินตัวนี้นะคะ แล้วก็จะกินให้ดูด้วยนะคะ ภายใน 7 วันเนี่ยว่าตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่สำหรับเฟิร์นก็คือชอบเลยโอเคนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็เฟิร์นจะออกกำลังกายอย่างที่บอกก็คือ3 ทุ่มถึง4 ทุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเฟิร์นจะพาขึ้นไปออกกำลังกายนะคะ ปกติเฟิร์นจะออกที่ฟิตเนสนะ ช่วงเวลา3 ทุ่มมันจะไม่ค่อยมีคน ถ้ามันไม่ค่อยมีคนเนี่ยเฟิร์นก็จะอาจจะถ่ายตอนเฟิร์นออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆมาให้ดูนะคะ แต่ถ้ามันมีคนก็อาจจะถ่ายแบบนิดเดียวเพราะว่าเกรงใจนะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวไปเจอกันที่ฟิตเนสเลยนะคะไป เย้ ไม่มีคน เลยนะคะ โอเคทุกคนอยู่ฟิตเนสแล้วนะคะ ก็คือบังเอิญว่าแบบมันไม่มีคนพอดีเลยนะคะแบบไม่มีสักคนเลยอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะมาออกกำลังกายให้ดูกันนะคะ แล้วก็ปกติเวลาเฟิร์นมาฟิตเนสอะเฟิร์นก็จะเล่นลู่วิ่งนะคะ จะเอาลู่วิ่งเป็นหลักก็คือจะเดินประมาณ 30-20 นาทีนะคะ เดินเร็ว และนอกนั้นก็คือแบบเล่นแบบเครื่องต่างๆไป 10-15 นาทีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเฟิร์นจะเริ่มจากการปั่นจักรยานก่อนนะคะ เป็นการแบบวอร์มก่อนอะไรแบบนี้ ประมาณ 10-15 นาทีเฟิร์นก็จะตั้งไว้ประมาณแบบเลเวล 3อะไรแบบประมาณนี้ค่ะ มันจะแบบไม่เหนื่อยมาก ปกติเวลาปั่นจักรยานเฟิร์นก็จะปั่นประมาณแบบ 10 นาทีถึง 15 นาทีนะคะ แบบว่าเป็นการวอร์มก่อนแล้วเสร็จแล้วก็จะไปเล่นตัวอื่นนะคะ ตอนปั่นจักรยานก็จะเล่นเนี่ย เลื่อน TikTok นะคะ เล่น IG อะไรประมาณนี้ไปนะ ค่ะ เหนื่อย นะขอ เพิ่มความเร็วก่อนนะทุกคน นี่นะคะเราทำไปทั้งหมด ครึ่งชั่วโมงเป็นยังไงแล้วเราเล่นฟิตเนสก็จะเห็นแบบวิว สูงๆแบบนี้ ตอนเย็นจะสวยมากเราจะเปลี่ยนมาออกกำลังกายตอนเย็นแล้ว โอเคเล่นเสร็จแล้วนะคะทุกคน มีเหงื่อด้วย รู้สึกอยากกินพวกเวย์โปรตีนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปกดแบบพวกเวย์ข้างล่าง อันนี้คือมานั่งพักก่อนนะคะ มันก็คือเหมือนชาเย็นเลย เราขึ้นไปกินบนห้อง โอเคถึงห้องแล้วนะคะ ทุกคนสภาพก็คือสดมากแบบหน้ามันมากนะคะลิปเลิฟคือหายหมด เดี๋ยวจะมาชิมเวย์นะคะ ที่ไปกดมานะคะ 60 บาทรสชาไทย จริงๆกินตัวที่ห้องอยู่แต่ว่าแบบมันหมดอ่ะ อันนี้มันรสชาติแบบแปลกมากอ่ะ 60 บาท แต่ได้ วันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็จะมาถ่ายให้ดูอีก พรุ่งนี้ จะไปกินข้าวนะคะ วันครบรอบกับแฟนก็คิดว่าน่าจะถ่ายนิดๆหน่อยๆแล้วก็จะให้ดูว่ากินอะไรนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะได้ออกกำลังกายไหม ก็เดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เลยค่ะ สวัสดีวันที่ 2 ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเฟิร์นก็มีแผนจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะ ก็เลยจะถือว่าแบบเป็น cheat day เล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่าเราออกไปก็ต้องกินเยอะอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะ ก็จะมาถ่ายให้ดูนะคะว่าตอนออกไปข้างนอกเนี่ยเฟิร์นกินอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนออกไปข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเฟิร์นจะกินเป็นตัวของ BRN ก่อนนะคะ วันนี้ก็ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ก็คือจะกินตัวนี้ก่อนกินข้าวไปเลยนะคะ โอเคกินเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะกินอะไรกันบ้างนะคะ ก็ไปดูกันเลย ทุกคนตอนนี้แวะมากินสตาร์บัคนะคะ ก็คือมารับแฟนเลิกงาน ยังไม่ได้กินข้าวเลยแต่ว่ากินกาแฟไปก่อน ทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ JO นะคะ ก็คือคิดอยู่นะว่าจะกินอะไรสุดท้ายก็คือกิน JO เพราะว่าอยากกินนะ แต่ว่าคนเยอะมากแบบมากๆ อันนี้ก็คือเพิ่งได้คิวนะ อย่างแรกนะคะที่กินวันนี้ก็คือหมูกรอบบอกไปแล้วว่าวันนี้ cheat day นะก็คือจัดเต็มเลยอันนี้คือหมูกรอบก็คือทำแบบถามคน IG ไปแล้วว่า มา JO ต้องกินอะไรนะเขาก็แบบแนะนำหมูกรอบมาเป็นอย่างแรกเลยจะบอกว่าน่ากินมาก แต่อันนี้คือจะรออาหารมาครบก่อนนะคะ สั่งไปเยอะมากประมาณ 6-7 อย่าง แต่ว่ากิน2คนนะ อันนี้นะคะเป็นอาหารที่สั่งทั้งหมดเหลือยำกุนเชียงอย่างเดียวนะ โอเคค่ะทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ จะบอกว่าวันนี้คือเหนื่อยมากแต่ก็อิ่มมากนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะเราก็คงไม่ได้ออกกำลังกายเพราะว่าตอนนี้ก็ถึงห้องก็เที่ยงคืนกว่าแล้วนะคะ แต่จะบอกว่าจริงๆกินตัวเนี้ยเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายก็ได้นะคะ เพราะว่ามาช่วยเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติเฟิร์นเป็นคนออกกำลังกายทุกวันอยู่แล้วก็นั่นแหละแต่วันนี้ก็คงไม่ได้ออกวันนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรก็คือกินตัว BRN ไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันวันที่3เลยนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะกลับไปออกกำลังกายแล้ว แล้วก็จะให้ดูนะคะว่าพรุ่งนี้กินอะไรนะคะ คือปากซีดมากเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีวันที่3ค่ะทุกคน วันนี้เฟิร์นก็ตื่นมาถ่ายงานแต่เช้าเลยนะคะ อันนี้ก็คือแต่งหน้า ตอนนี้ก็ถ่ายงานเสร็จแล้วก็คือหิวมากเลยนะคะ ก็เลยสั่งข้าวกินนะคะ ก็สั่งแบบ LINE MAN ไปนะคะ ก็เหนื่อยมากนะคะ ตอนนี้ข้าวน่าจะมาถึงแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ LINE MAN โทรมาแล้ว งั้นก็ไปเอาข้าวกัน ก็ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก่อนกินข้าวนะคะ ก็ต้องกิน BRN ก่อนนะคะ กินก่อนอาหารนะ หรือว่าจะก่อนออกกำลังกายก็ได้นะคะ แต่วันนี้เฟิร์นกินก่อนอาหารนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ออกกำลังกายกี่โมง เราจะบอกว่าวันนี้เฟิร์นตื่นเช้าใช่ไหมตื่นตั้งแต่แบบ9โมงอ่ะ ก็เลยว่าจะทำแบบ IF นะคะ ก็คือจะกินภายใน8ชั่วโมงเนี่ยแหละ แต่ก็ยังไม่รู้ว่ากินอะไรบ้างนะคะ ก็คือสั่งข้าวไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวนะคะ ขนมที่ Forever เนี่ยส่งมาให้อีกนะคะ ก็น่าจะกินประมาณนี้แหละวันนี้นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเฟิร์นขอแวบลงไปเอาข้าวนิดนึงนะคะเพราะว่าวางไว้ตั้งนานแล้วยังไม่ได้ไปเอาเดี๋ยวข้าวจะเย็นนะคะได้ข้าวมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้กินเป็นข้าวหมูย่างเทริยากิอะไรสักอย่าง คือจะบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยมากแบบมันอยู่แถวๆนู่นนะแล้วมันหอมมากเนี่ยค่ะน่ากินมากอ่ะมันเป็นข้าวเนื้อย่างแบบกลิ่นแบบหอมมากอร่อยมากมันเป็นแบบหมูย่างราดซอสโชยุคือร้านเนี้ยอร่อยมากเขาชื่อว่าร้านครัวเตาถ่านอะทุกคนแบบมันจะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆแบบหมูตุ๋นอะไรเงี้ยแล้วมันอร่อยมากๆคือวันนี้จะสั่งหมูตุ๋นแต่ว่าเหมือนแบบหมูตุ๋นไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยกินเมนูนี้แทนแล้วแบบมันอร่อยมากเมนูร้านนี้อร่อยทุกอย่างแต่ว่าส่วนตัวชอบหมูตุ๋นเขามากกว่าโอเคเดี๋ยวเฟิร์นขอตัวไปกินก่อนนะคะเพราะว่าเราต้องไปรีบตัดงานต่อนะแล้วเดี๋ยวกินเสร็จให้ดูเนี่ยก็อีกสักประมาณทุ่มหนึ่งนะคะก็จะไปออกกำลังกายแล้วนะคะวันนี้ก็น่าจะกินแค่นี้แหละแล้วก็ขนมอีกอย่างหนึ่งโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนโอเคค่ะทุกคนทำงานเสร็จแล้วนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งพอดีนะคะก็จะไปออกกำลังกายแล้ววันนี้ว่าจะเดินเร็วบนลู่วิ่งสักประมาณแบบ40นาทีอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายกันถ้าไม่มีคนก็จะถ่ายดูเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้ามีคนก็จะถ่ายมานิดๆหน่อยๆพอนะคะไปสวัสดีวันที่4นะคะก็วันนี้เฟิร์นจะออกไปทำธุระนะคะที่ห้างพอดีนะคะไปทำบัตรประชาชนนะคะก็เลยว่าจะออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะก็เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูนะคะว่ากินอะไรวันนี้มีทำงานแบบนิดๆหน่อยๆด้วยนะคะตอนนี้หิวแล้วนะคะบ่ายโมงกว่ายังไม่ได้กินเลยเลยค่ะก็ไปห้างกันแล้วเดี๋ยวไปดูว่าเฟิร์นจะกินอะไรนะคะคนหลังจากที่หาอยู่นานนะคะว่าจะกินอะไรก็มาจบที่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะเพราะว่าอยากกินอาหารญี่ปุ่นก็สั่งไปแล้วนะคะประมาณ 2-3 อย่างนะก็เดี๋ยวมาดูว่ากินอะไร ทุกคนตอนนี้ก็อยู่อีเกียนะคะก็จะมากินแบบว่ากาแฟนะคะแล้วก็แบบพวกเมนูเทศกาลคริสต์มาสแล้วไปเจออันนี้เป็นมัดเมลโล่ช็อกโกแลตร้อนจะบอกว่าน่ารักมากนี่นะคะเป็นเมนูที่แบบน่ารักมากๆแล้วก็เขาแถมขนมมาให้2อัน สวัสดีวันที่5นะคะทุกคนหรือว่าวันที่4นั่นแหละ วันนี้ตื่นมาก็คือแบบรู้สึกเหมือนจะไม่สบายนะคะหน้าบวมตาบวมมากนะแล้วก็เป็นหัวนิดหน่อยนะคะวันนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูมากนะคะก็อาจจะถ่ายกินข้าวนะคะแล้วก็กะว่าจะไม่ได้ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะเพราะว่ารู้สึกไม่สบายนะคะวันนี้นะคะเฟิร์นสั่งข้าวนะคะเป็นแบบก๋วยจั๊บนะคะรู้สึกอยากกินอะไรที่แบบร้อนๆอะไรเงี้ยให้มันชื่นคอเพราะว่าเสียงก็เหมือนจะเปลี่ยนด้วยก็นั่นแหละเดี๋ยวไลน์แมนก็ใกล้จะมาแล้วนะคะไปกินข้าวกัน นี่นะคะทุกคนมื้อแรกวันนี้กินเป็นก๋วยจั๊บนะคะร้านนี้อร่อยมากแบบเพิ่งสั่งในแก๊ปไปครั้งหนึ่งแล้วแบบอร่อยมากคือเขาให้เครื่องเยอะมากอันนี้คือสั่งพิเศษนะคะชื่อร้านก๋วยจั๊บป้าต้อยอยู่ตรงสะพานพระนั่งเกล้าอ่ะ อร่อยแบบอร่อยมาก
아빠가 화나셔서 잠깐 그러신 걸 거야. 야, 어깨 펴라. 밤부터 안 그러면 되잖아. 뭘? 월세로 대체할 건데? 이자는 이번 달 월세로 하고 통원도 했는데 뭘?
밤에 만나.
มื้อแรกวันนี้นะคะก็กินตอนเที่ยงนะคะกินเป็นข้าวหมูตุ๋นนะคะโชยุจะบอกว่าร้านนี้อร่อยมากทุกคนชื่อร้านว่าครัวเตาถ่านนะใครที่อยู่นนท์นะคือแบบต้องสั่งคือหมูเขาแบบจะแบบนุ่มมากนะแล้วก็เนี่ยนุ่มนะแล้วก็ตุ๋นด้วยแบบน้ำโชยุแบบหอมๆนะแล้วก็กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะที่เขาให้มาอย่างนี้นะวันนี้นะคะก็กินมื้อนี้แล้วเดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะคะเดี๋ยวถ่ายตอนออกกำลังกายให้ดูเลยดีกว่านะคะเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนสวัสดีวันที่ 7 ค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่กินตัว BRN นะคะครบ 7 วันให้ทุกคนได้ดูกันแล้วจริงๆเฟิร์นกินมาประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะคะก็เลยจะมาสรุปกันอีกทีนะคะให้ทุกคนดูว่าเฟิร์นกินไปแล้วเนี่ยมันเห็นผลยังไงนะคะแล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะหลังจากที่เฟิร์นกินนะคะเฟิร์นค่อนข้างประทับใจเฟิร์นรู้สึกว่าหลักๆอ่ะเขาจะช่วยเรื่องการเผาผลาญนะคะแล้วก็สัดส่วนที่แบบกระชับขึ้นนะถ้าใครมีปัญหาที่แบบน้ำหนักไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้โฟกัสที่สัดส่วนนะคะก่อนที่จะไปโฟกัสน้ำหนักนะเพราะบางทีอะน้ำหนักมันอาจจะค้างนะแต่สัดส่วนเราอาจจะลดลงก็ได้นะคะอย่างที่เฟิร์นกินตัวนี้ไปนะคะสัดส่วนเฟิร์นก็คือแบบลดลงเรื่อยๆนะคะตัวนี้นะคะเขาก็จะช่วยฟื้นฟูระบบเผาผลาญนะทุกคนใครที่แบบว่าขับถ่ายยากนะคะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแบบขับถ่ายเท่าไหร่นะคะก็ตัวนี้ก็คือช่วยด้วยนะคะแล้วก็เรื่องความอยากอาหารนะคะส่วนตัวเฟิร์นอะคือช่วงนี้เฟิร์นกลับมากินมื้อเดียวได้แบบว่าเป็นปกติแล้วซึ่งมันไม่ค่อยหิวตอนกลางคืนหรือว่าตอนดึกอะไรเงี้ยซึ่งเฟิร์นว่ามันโอเคเลยนะคะเราอาจจะกินแบบเป็นนมหรือว่าเป็นอะไรที่มันทำให้อิ่มท้องนะคะตั้งแต่ตอนเย็นๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไม่หิวตอนกลางคืนด้วยแต่ที่แน่ๆเฟิร์นกินตัวนี้นะคะก็คือรู้สึกว่าแบบอิ่มไวขึ้นนะคะไม่ค่อยหิวแบบจุกจิกเท่าไหร่ซึ่งเฟิร์นชอบตรงนี้มากเลยย้ำกันอีกครั้งนะคะตัวนี้คือกินได้2เวลานะคะก็คือกินก่อนทานอาหารเช้านะคะ15นะคะถึง30นาทีนะคะหรือว่าก่อนออกกำลังกายก็ได้นะคะแต่เฟิร์นแนะนำให้กินเป็นก่อนอาหารเช้านะคะเพราะมันจะช่วยแบบเผาผลาญยาวทั้งวันนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นอาหารเสริมนะคะไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะเร่งการเผาผลาญนะคะลดไขมันนะคะแล้วก็ลดความอยากอาหาร1ซองนะคะทานได้ประมาณ1เดือนนะคะราคา690 บาทนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจตัวนี้นะคะก็สามารถ add ไลน์ข้างล่างได้เลยนะคะส่วนตัวเฟิร์นรู้สึกว่ากินแล้วคือชอบมากนะคะถ้า ยังไงนะคะ กินแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเฟิร์นจะมาอัปเดตทาง story IG เรื่อยๆนะคะ ก็โอเคค่ะคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการมาถ่ายการออกกำลังกายนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ การกินอาหารนะคะ ในช่วงที่เฟิร์นลดน้ำหนักนะคะอาจจะถ่ายมาไม่ได้มากนะคะ ทุกคนเพราะว่ามันเป็นช่วงที่เฟิร์นแบบงานยุ่งมากๆด้วย อาจจะแบบมีเวลาถ่ายน้อยหรือว่าถ่ายมาให้นิดเดียวนะคะ แต่สัญญาว่าถ้าช่วงไหนแบบมีเวลาว่างเนี่ยก็คือจะมาถ่ายแบบทั้งวันจริง ๆ ให้ดูนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย